ปีพุทธศักราช 2497 เพลิงไฟสีแดงจ้า มองดูสุดลูกหูลูกตา ปกคลุมทั่วทั้งแผ่นดินที่ชื่อว่า ตลาดบ้านโป่ง วันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2497 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่ตลาดบ้านโป่ง โดยต้นเพลิงมาจากร้านฮั่วเสง ซึ่งมีนายสมบัติ แซ่แต้ เป็นเจ้าของร้าน เพลิงนั้นได้โหมไหม้เป็นเวลานาน จนกระทั่งเวลาประมาณ 18 นาฬิกาจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ ความเสียหายในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท กินเนื้อที่ถึง 150,000 ตารางเมตร หลังจากเพลิงสงบลง หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งประชาชนผู้มีน้ำใจ ต่างยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างไม่ขาดสาย สร้างความซาบซึ้งใจให้แก่ชาวบ้านโป่งเป็นอย่างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านโป่งทุกคนคงตราตรึงไว้ในใจเสมอ คือการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเยี่ยมผู้ประสบภัยที่บ้านโป่ง เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณชั้นบนของร้านฮั่วเสง ซึ่งเป็นร้านขายเครื่องกระป๋องยี่ห้อฮั่วเสง โดยมีนายบุญเสง หรือสมบัติ แซ่แต้ เป็นเจ้าของร้าน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองบ้านโป่ง โดยการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ จากการได้สอบพยานหลักฐานพบว่า เป็นการเจตนาวางเพลิงเพื่อต้องการเงินประกัน จึงเป็นสาเหตุของการก่อเหตุมหาวินาศครั้งนี้ ผู้คนวิ่งหนีกันจ้าละหวั่น ต่างคนต่างหอบหิ้วลูกหลาน รวมทั้งข้าวของพะรุงพะรังไปยังที่ที่ปลอดภัย ขณะที่เพลิงแผลงฤทธิ์โชติช่วงแดงฉานจับท้องฟ้า วีรบุรุษผู้กล้านามว่า อุไรเกียรติสิริ ลูกเสือของโรงเรียน Ratanaratbumrung ซึ่งตอนนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเด็กคนหนึ่ง ในบ้านที่ไฟกำลังลุกโหมอย่างหนัก และเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเพดานห้องนั้นยุบตัวลงมา อุไรและเด็กน้อยจึงไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน ทุกคนต่างวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด จึงทำให้รถดับเพลิงของเทศบาลเมืองบ้านโป่งเข้าถึงได้ยาก และเนื่องด้วยกำลังรถดับเพลิงที่มีอยู่ไม่เพียงพอ จึงไม่มีใครสามารถต้านทานเพลิงนี้ได้ ทางการจึงขอความช่วยเหลือไปยังพระนครและหน่วยงานใกล้เคียง แต่เนื่องด้วยหนทางที่ยาวไกลและยากที่จะเข้าถึง จึงทำให้บ้านเรือนที่ตั้งตระหง่านพินาศวอดวายเป็นเถ้าถ่านด้วยอำนาจของเพลิง
ครูจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ม.2 แล้วกำลังได้รับการฝึก ลูกเสือ จากรุ่นพี่ นี่เมื่อเราฝึกอยู่ประมาณบ่าย 2 โมงเศษปรากฏว่ามันมีฟันขึ้นมาทางตลาด แล้วก็มีพวกสามล้อเนี่ยเขาก็ถีบสามล้อมาตะโกนบอกว่าไฟไหม้ตลาดไฟไหม้ตลาด ทุกคนเนี่ยก็ตกใจก็เหยียบไปเนี่ยก็ พังรั้วโรงเรียนไปในลักษณะที่ใช้เท้าเนี่ยนั่นที่ต้นเสาเนี่ยหรือไม่ก็ช่วยกันพัง รั้วเนี่ยลาบไปหมดเลยแล้วก็ต่างคนก็ต่างวิ่ง ไปในตลาดบ้านโป่ง ไฟเนี่ยไหม้อยู่หลายชั่วโมงมากจนกระทั่งกลางคืนเนี่ย บ้านครูเองอยู่บ้านยางกลับไป ที่บ้านยางเนี่ยห่างจาก โรงเรียนรัตนะเนี่ยประมาณ7 กิโลเศษนะ มองมาเนี่ยมันก็ยังมีไฟเนี่ยอยู่ ลุกอยู่ตลอดเวลาแดงขึ้นมาเลยก็ที่เขาบอกว่าอย่างใน หนังสือเขาบางที่เขาบรรยายไว้บางเล่มเนี่ยนะเขาก็บอกว่าคนอยู่นครชัยศรีก็ยังเห็นไฟไอ้เรื่องไฟไหม้ตรงนี้นะมันก็ คือตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่ามันไหม้หมดทุกเกือบทุกหลังนะ มันเหลืออยู่ประมาณตรงตึกไอ้ที่อะไร ตรงไอ้บ้านตรง วงเวียนช้างที่หนึ่ง แล้วก็เลยไปข้างหลังไปทางโน้นจะไปค่ายหลวงก็ ทางลงเลื่อย เมื่อก่อนมีโรงเลื่อยอยู่ หนึ่งเลยจากโรงเลื่อยไปนั้นก็ไม่ไหม้นะแต่ว่าข้างนอกนี่ทั้งหมดไหม้หมดเลย ก็เป็นโศกนาฏกรรม ครั้งใหญ่ของ ชาวบ้านโป่ง
อนึ่งในวันเดียวกัน ขณะที่เพลิงกำลังจะอิ่มตัว สามารถประมาณกันอย่างหยาบๆถึงความเสียหายว่า ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท กินเนื้อที่ 150,000 ตารางเมตร ตั้งแต่ตลาดบนจนถึงตลาดล่าง นับเป็นความวิบัติครั้งมหาศาล แม้เพลิงจะสงบลงแล้ว แต่ความหวาดกลัวยังคงหลงเหลือ ยังหลอกหลอนจิตใจบรรดาผู้ประสบภัยอยู่ร่ำไป และหลังจากเพลิงสงบลงได้ไม่นาน หน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกจังหวัด ต่างพากันยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบรรดาผู้ประสบภัยอย่างไม่ขาดสาย มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม อาหาร บริการรักษาพยาบาล ทางกรมประชาสงเคราะห์ยังได้แจกไม้ไผ่และจาก เพื่อสร้างเป็นที่พักชั่วคราว และยังได้ช่วยเหลือเงินเป็นจำนวน 20,000 บาท นอกจากนี้ยังได้รับเงินช่วยเหลือจากจอมพลป.และคุณหญิงละเอียดพิบูลสงคราม จำนวน 2,000 บาท เงินช่วยเหลือจากคณะรัฐมนตรี จำนวน 2 ล้านบาท รวมทั้งประชาชนผู้มีน้ำใจ สมาคมและมูลนิธิต่างๆ ที่ไม่ได้เอ่ยนามอีกเป็นจำนวนมาก เมื่อร่างกายได้รับการเยียวยาให้พอคลายความทุกข์ได้บ้าง แต่ภายในจิตใจลึกๆ ยังคงหวาดกลัวอยู่มิหาย แต่ยังมีความประทับใจของคนบ้านโป่ง ที่กล่าวถึงเป็นประวัติศาสตร์ร่วมกัน คือการช่วยเหลือที่มีต่อกัน และที่สำคัญที่สุด คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมพสกนิกรผู้ประสบอัคคีภัย ในวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2497 โดยรถยนต์พระที่นั่งได้วนรอบบริเวณที่ประสบภัย พระองค์ทั้งสองทรงทักทาย ถามทุกข์สุขพสกนิกรชาวบ้านโป่งโดยทั่วหน้ากัน อีกทั้งพระองค์ยังทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 100,000 บาท ให้แก่นักเรียนบ้านที่ประสบภัย
การเกิดอัคคีภัยครั้งร้ายแรงใหญ่ยิ่งของบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี้ ความได้ทราบทั่วถึงทั่วประเทศ รวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถซึ่งทรงเป็นห่วง และได้เสด็จอย่างเป็นทางการเมื่อหลังเกิดอัคคีภัยได้ประมาณ1 อาทิตย์เศษผมไม่จำวันที่ไม่ได้ ขณะนั้นพระองค์เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่ง และมา เยี่ยมปลอบขวัญ นะฮะพระสงฆ์นิกรบ้านโป่ง สร้างความปลาบปลื้มให้กับ ชาวพระสงฆ์นิกรโดยทั่วหน้า และ พระองค์ได้ พระ มหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าพระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ มีข้อ กำหนดว่าจะต้องให้กับ บุตรหลาน ซึ่งเป็นนักเรียนผู้ประสบอัคคีภัยในบริเวณที่ ไหม้นี้ไฟอัคคีภัยเกิดนี้ เฉลี่ยกัน เมื่อหารออกมาแล้วทุกคนจะได้108 บาท 95 สตางค์ ซึ่งเป็น สมุดฝากออมสิน เมื่อปี 2498 เมื่อเงินมาถึงมือ นะฮะซึ่งผมยังเก็บไว้อยู่นะฮะ ธนาคารออมสินสาขาบ้านโป่งในขณะนั้น
ภายหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ ได้มีการป้องกันเป็นอย่างดี โดยสั่งซื้อรถดับเพลิง ซ้อมดับเพลิง ติดตั้งท่อประปาไว้ทุกซอย และเก็บของมีค่าไว้กับตัว นอกจากนี้ ผู้นำในท้องถิ่นได้ร่วมกันแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการวางผังเมืองบ้านโป่งใหม่ให้เป็นระบบระเบียบสวยงาม แล้วได้ประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาขยายเขตเทศบาลบ้านโป่ง เพื่อรองรับความเจริญในปี 2498 เจ้าของที่ดินได้สร้างอาคารพาณิชย์ให้เช่าทำการค้า ทำให้บ้านโป่งมีสถาปัตยกรรมที่เป็นรูปแบบเดียวกัน ผู้คนที่อยู่บ้านโป่งมาแต่เดิม และคนจากต่างถิ่นได้อพยพเข้ามาทำการค้า ทำให้ตลาดบ้านโป่งมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีสืบเนื่องมาถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูกำลังเรียนสายอยู่กับพันตำรวจโทอุไรมานิชพงษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูเนี่ยเป็นครูอยู่โรงเรียนรัตนราชบำรุงนะคะ
จ้ะ
ท่านรู้จักโรงเรียน Ratanaratbumrung ไหมคะ
โอ้ศิษย์เก่ารู้จักดี มีครับ
เพราะว่าเด็กๆกำลังตามหาลูกเสือที่ชื่ออุไรนะคะ เพราะว่าตอนไฟไหม้บ้านโป่งเนี่ยมันมีหนังสือพิมพ์ลงข่าวนะคะ ว่าลูกเสืออุไรนะคะเข้าไปช่วยคนที่ถูกไฟไหม้อะค่ะ ถูกไหมคะ
อันนั้นเขาลงข่าวผิดครับได้แก้ข่าวไปแล้วครับ
เหรอคะเหรอคะ
ครับครับผมไม่ได้ช่วยเขาลงข่าวผิด
อ๋อเหรอคะ
ได้ทำแก้ข่าวกันไปแล้วครับผมกับครูใหญ่จรัญครับ
แล้วตอนนั้นน่ะแล้วท่านได้ไปช่วยเขาหรือเปล่าคะตอนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
ช่วยครับช่วยขนของแต่ว่าตอนไฟไหม้ผมไม่ได้เข้าไป
อ๋อค่ะ
ไม่ได้รู้เรื่องแต่ว่าผมช่วยอยู่นอกไฟไหม้ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ถ้าหากว่าในกรณีอย่างนี้ค่ะอยากจะให้นักเรียนเนี่ยเขาเข้า